มาตรวจหลังทำจมูก Open ครบหนึ่งเดือนค่ะ จมูกเปลี่ยนไปแบบเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ พุ่งมากแล้วก็ถ่ายรูปมุมไหนก็ดูสวยค่ะ ถูกใจมากๆเลยค่ะ ปัญหาเดิมก่อนทำรูจมูกเบี้ยวค่ะ เวลาถ่ายรูปแล้วยิ้มออกมาแล้วหน้าดูเบี้ยวไปเลยค่ะ คุณหมอให้คำปรึกษาดีค่ะ แล้วก็พูดจาน่ารักค่ะ ใครที่อยากทำจมูกมาทำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์เลยค่ะ เพราะว่า มั่นใจได้เลยค่ะว่าสะอาดแล้วก็บริการดีค่ะ